ส่วนการต่อยอดอาชีพของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงานประกวดออกแบบชุดผ้าไหมร่วมสมัยครั้งที่ห้าก็พร้อมจะต่อยอดพัฒนานักศึกษาให้ดีไซเนอร์แล้วก็ส่งเสริมให้การทอผ้าพื้นบ้านของจังหวัดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นไปสู่เวทีระดับนานาชาติต่อครับ ชุดนิรันดรซึ่งทำจากผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีดำพร้อมปักดิ้นทองเป็นลวดลายดอกไม้ครับเป็นชุดที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาส่งเข้าประกวดในงานประกวดออกแบบชุดผ้าไหมร่วมสมัยครั้งที่ห้าของกรมหม่อนไหมที่สถาบันการศึกษาส่งทีมเข้าประกวดกว่าสามร้อยทีมทั่วประเทศนะครับแล้วก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมาได้ นางจิตโสมนัสชัยวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาเปิดเผยว่าได้ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาด้านแฟชั่นด้วยการนำเสื้อผ้าและก็สิ่งทอมาเป็นผลงานวางจำหน่ายในชื่อแบรนด์ว่าโอบอุ่นและยังเตรียมนักเรียนนักศึกษาครับลงพื้นที่ไปพบกลุ่มทอผ้าซิ่นที่อำเภอสีคิ้วที่มีลวดลายโดดเด่นเพื่อให้รู้จักกับแหล่งผลิตผ้าพื้นบ้านเพื่อนำไปต่อยอดผลิตเป็นเสื้อผ้าและเป็นการยกระดับผ้าพื้นบ้านด้วยการนำมาตัดเย็บที่สามารถสวมใส่ได้ง่ายขึ้นทุกโอกาสนะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าส่งเสริมการทอผ้าพื้นบ้านของจังหวัดให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นไปสู่เวทีระดับชาติต่อไปครับ
คือทางวิทยาลัยเองก็ได้พาเด็กๆให้เข้าไปรู้จักกับชุมชนชาวบ้าน เพื่อเขาได้เห็นถึงความเป็นอยู่หรือวิถีชีวิต และตัวนักศึกษาเองเด็กๆเองเนี่ยเขาเป็นคนในท้องถิ่นชุมชน เขาจะได้ดึงวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นดีไซเนอร์หรือผู้ประกอบการหรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะได้ดึงศักยภาพของชุมชนเข้ามาใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือออกแบบเสื้อผ้าสร้างแรงบันดาลใจจากตรงนี้เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ใหม่ของชุมชนนะคะที่น่าสนใจยิ่งขึ้นโดยฝีมือผลงานของเด็กๆนักศึกษาของเราค่ะ
และยังเตรียมปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนในแผนกวิชาแฟชั่นและสาขาวิชาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกายให้สอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมด้านแฟชั่นเป็นหนึ่งในห้าด้านสำคัญซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยครับ